ในปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่เป็นบ้านเดิมของพระองค์ เพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายพระราชมารดา แต่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ วัดชัยวัฒนาราม เป็นวัดหลวงที่บำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์สืบต่อมา หลังจากนั้นพระองค์จึงได้รับการปฏิสังขรณ์สืบต่อมาทุกรัชสมัย เป็นสถานที่ที่ถวายพระเพลิงศพพระบรมราชานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศได้ถวายพระเพลิงที่วัดนี้ก่อนกรุงแตกในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ วัดชัยวัฒนารามถูกแปลเป็นค่ายตั้งรบศึก หลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง วัดชัยวัฒนารามได้ถูกปล่อยทิ้งให้เรื้อร้างมาบางครั้ง มีผู้ร้ายเข้าไปลักลอบขุดหาสมบัติ เศียรพระพุทธรูปถูกตัดขโมย มีการรื้ออิฐที่พระอุโบสถและกำแพงวัดไปขาย แต่ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ กรมศิลปากรจึงได้เข้ามาอนุรักษ์จนแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
วัดไชยวัฒนาราม
มีปางประธานและปางมุมอยู่บนฐานเดียวกัน พระปรางค์สมัยอยุธยาตอนต้น มักก่อสร้างแต่ปางประธานที่วัดไชยวัฒนารามทำมุมทิศยื่นออกมามากกว่า บนยอดองค์ประธานใหญ่อาจเคยประดิษฐานพระเจดีย์ขนาดเล็ก สื่อถึงพระเจดีย์จุฬามณีบนยอดเขาพระสุเมรุ รอบพระปรางค์ขนาดใหญ่ รายล้อมไปด้วยระเบียงคดที่เดิมนั้นมีหลังคา ภายในระเบียงคดประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัยที่เคยลงรักปิดทองจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์ พระอุโบสถวัดไชยวัฒนารามสร้างอยู่ด้านหน้ากำแพงเมรุทิศเมรุราย นอกระเบียงคด ปัจจุบันเหลือแต่ฐาน ข้างๆมีเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง มีกำแพงรายล้อมโบราณสถานสำคัญแห่งนี้ถึงสามชั้น และมีปางเจดีย์ขนาดย่อยอีกจำนวนหนึ่งซึ่งสร้างเพิ่มภายหลังเมรุทิศเมรุราย สร้างล้อมรอบพระปรางค์ทั้งสิ้นแปดองค์ โดยผนังภายในเมรุเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังรูปใบไม้กนก ซึ่งเลือนรางไปมากแล้ว ผนังด้านนอกของเมรุมีภาพปูนปั้นพุทธประวัติจำนวน สิบสอง ภาพ ซึ่งในปัจจุบันเลือนรางไปแล้วเช่นกัน
ความคิดมาจากคติเขาพระสุเมรุอีกต่อหนึ่งโดยรวมแล้ววัดชัยวัฒนาราม ที่เป็นวัดที่มีประติมากรรมทางพระพุทธศาสนา และความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยเป็นอย่างมาก เป็นสมบัติของชาติที่ทุกคนในประเทศควรหวงแหน และรักษาให้คงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ความภาคภูมิใจของเราในอดีตนี้คงอยู่กับเราตลอดไป
อยุธยานครนี้มีความหลัง ร่างนักรบถูกฝังอยู่ที่นี่ แม้วันคืนเคลื่อนผ่านมานานปี ราชธานีแห่งนี้มิลบเลือน มองวัดไชยวัฒนารามยามเดือนหงาย พระจันทร์ฉายแสงส่องต้องมนต์ขลัง เจดีย์ใหญ่มาวันนี้กลับผุพัง ข้าแทบหลั่งน้ำตาด้วยอาลัย
กลัวฉันกลัวว่าจันจะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อร้างลา กลัวฉันกลัวอเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตาจะมาพรากเรา เพียงลับตากระวนกระวายและร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกข์เศร้า เราหนอ